ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุต้องพิจารณาแล้วจึงค่อยทำการบริโภคปัจจัยสี่ แม้ที่พวกญาติพากันถวาย ด้วยว่า พวกภิกษุที่ไม่พิจารณาแล้วบริโภค เมื่อทำกาละย่อมไม่พ้นจากอัตภาพแห่งยักษ์และเปรต ขึ้นชื่อว่าการบริโภคปัจจัยสี่ที่ไม่พิจารณานี้ เป็นเช่นกับการบริโภคยาพิษ แม้ที่คนคุ้นเคยกันให้แล้วก็ตาม แม้ที่คนไม่คุ้นเคยกันให้แล้วก็ตาม ย่อมทำให้ตายได้ทั้งนั้น ซึ่งเป็นข้อความที่ยกมาจากพระสุตตันตปิฎกค่ะ ขุททกนิกายชาดกค่ะ ซึ่งการเป็นภิกษุนั้นไม่ได้เป็นง่ายๆอย่างที่บวชกันเข้ามาอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ หรือว่าหนีคดีมาบ้างก็มาบวช ไม่มีงานทำก็มาบวช อกหักบ้างก็มาบวชอย่างนี้ค่ะ เป็นต้น เพราะว่าชีวิตของภิกษุสามเณรนั้นต้องอยู่ภายใต้หลักพระธรรมวินัยทั้งสิ้นค่ะ ไม่ได้มีชีวิตอย่างคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนค่ะ เป็นเพศที่จะต้องขัดเกลาอย่างยิ่งค่ะในแต่ละวัน แม้แต่การบริโภคอาหารเองก็ตามก็ต้องพิจารณาในการบริโภคค่ะ รู้คุณของชาวบ้านที่บำรุงด้วยปัจจัยสี่ค่ะ ให้ชีวิตของบรรพชิตนั้นมีชีวิตดำรงอยู่ได้ที่จะได้มีโอกาส ศึกษาหลักธรรม อบรมปัญญา ขัดเกลากิเลสในเพศของบรรพชิตค่ะ แม้แต่การบริโภคอาหารก็ตาม จะมาติดในรสชาติของอาหาร มาอ้าปากกว้างเลียมือ เลือกแต่อาหารที่ตนเองชอบก็ไม่ได้ค่ะ หรือว่าเก็บอาหารไว้ค้างคืนแช่ตู้เย็น ไว้บริโภคตอนกลางคืนก็ไม่ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าผิดพระธรรมวินัยทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าผู้ที่บวชเข้ามาแล้วเป็นบรรพชิต ทุกรูปทุกยุคสมัยต้องอยู่ภายใต้หลักพระธรรมวินัยทั้งสิ้นค่ะ และก็ไม่มีภิกษุสามเณรรูปใดที่บวชเข้ามาในพระธรรมวินัยแล้ว จะใหญ่เกินหลักพระธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าภิกษุสามเณรรูปใดใหญ่เกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เชื่อพระดำรัสที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสทรงบัญญัติไว้ ภิกษุสามเณรรูปนั้นไม่ใช่ภิกษุสามเณรในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เพราะถ้าจะลบล้างบิดเบือนทำลายคำที่พระองค์ทรงตรัสทรงบัญญัติไว้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น ท่านเรียกว่ามหาโจรค่ะ เพราะความเป็นมหาโจรนี้ก็คือสภาพของจิตที่เป็นอกุศลมากมายของภิกษุสามเณรรูปนั้นค่ะ ซึ่งก็ประมาณไม่ได้เลยค่ะ สำหรับอกุศลที่เกิดดับสืบต่อกันอย่างไม่ว่างเว้นในสังสารวัฏค่ะ เหมือนท่านพระเทวทัตที่ยังจมอยู่ในอเวจีมหานรก ที่จะทำลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะลบล้างพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดงเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่สัตว์โลกที่ไม่มีสิ่งอื่นใดเทียบได้เลยค่ะ และถ้าภิกษุ รูปหนึ่งรูปใดหรือว่าฆราวาสผู้หนึ่งผู้ใดจะมาเป็นใหญ่มากกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้นั้นก็จัดเป็นมหาโจรเช่นกันค่ะ ที่ทำลายพระพุทธศาสนา โทษก็นับภพชาติไม่ได้เช่นกันค่ะ เป็นการพร้อมเพรียงกันไปนรกด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ